สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูต้มเล้งแซ่บบอกเลยเนื้อเล้งมีความนุ่มเปื่อยน้ำซุปมีความหอมอร่อยเข้มข้นมากๆ ก่อนมาดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาต้มเล้งกันเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้นะครับ ใส่กระดูกเล้ง1กิโลกรัมลงไปเลยครับ เราจะต้มเล้งในน้ำทิ้งอยู่ที่5นาทีนะครับ ต้มเล้งในน้ำทิ้งครบ5นาทีแล้วนะครับ ให้เรานำเล้งไปล้างน้ำสะอาด1น้ำนะครับ ก่อนที่เราจะนำเล้งมาต้มในขั้นตอนต่อไปนะครับ น้ำเปล่า 3,000 ml ให้เราเปิดใช้ไฟกลางนะครับ นำเล้งใส่ลงหม้อต้มเลยครับ และตามด้วยเครื่องสมุนไพรต้มเล้งนะครับ ซุปก้อนหมู1ก้อน ตะไคร้ทุบหั่นท่อน3ต้น ข่าหั่นแว่น5แว่น รากผักชีทุบ5ราก ใบมะกรูด5ใบ หอมแดงทุบ7หัว กระเทียมจีนทุบ5กลีบ หอมใหญ่1หัวนะครับ ให้เราผ่าเป็น4ส่วน และเคล็ดลับที่ช่วยให้เนื้อเล้งของเรามีความเปื่อยนุ่มเร็วขึ้นนะครับ ให้เราใส่สับปะรดหั่นเป็นชิ้น1ถ้วยลงไปเลยครับ สับปะรดจะไปช่วยให้เนื้อเล้งของเรามีความเปื่อยนุ่มได้เร็วขึ้นนะครับ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว5ช้อนโต๊ะ แล้วเราจะรอให้น้ำเดือดนะครับ ถ้ามีฟองให้เพื่อนๆช้อนฟองออกด้วยนะครับ ช้อนฟองออกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราปรับมาที่ไฟอ่อนเลยครับ แล้วให้ปิดฝาเคี่ยวเล้งของเราไว้2ชั่วโมงนะครับ ในระหว่างที่เราเคี่ยวเล้งนะครับ ให้เราหมั่นช้อนฟอง ช้อนไขมันที่ลอยขึ้นมานะครับ ออกด้วยนะครับ ให้เราหมั่นช้อนเป็นระยะระยะนะครับเพื่อนๆ เราก็เคี่ยวเล้งของเราครบ2ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็งวดลงไปพอประมาณแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมสำหรับจัดเสิร์ฟเลยครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ให้เราซอยใส่ลงไปตามชอบได้เลยนะครับ มะนาว1ลูกนะครับ ให้เราหั่นแบ่งเป็นซีกๆเลยครับ หรือว่าความเปรี้ยวตามต้องการได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ นำพริกขี้หนูมาตำพอแตกๆนะครับ ส่วนความเผ็ดตามชอบได้เลยนะครับ ตำพริกพอแตกๆเสร็จแล้วนะครับ นำมะนาวของเราบีบใส่ลงไปเลยครับ นำพริกกับมะนาวนะครับ ใส่ชามรอจัดเสิร์ฟเลยครับ ใส่น้ำปลาลงไปตามชอบได้เลยนะครับ ในส่วนของรสชาตินะครับ เพื่อนๆสามารถปรุงได้ตามชอบได้เลยนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับ แล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับเพื่อนๆ ให้เราตักน้ำซุปต้มเล้งลงถ้วยที่เราผสมส่วนผสมเตรียมไว้นะครับ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วนำไปเทใส่ลงเล้งเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูต้มเล้งแซ่บสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ ในส่วนของกระดูกเล้งนะครับ เนื้อเล้งจะมีความเปื่อยนุ่มมากๆเลยครับ น้ำซุปจะมีความหอมอร่อยเข้มข้นบอกเลยว่าแซ่บจัดจ้านมากๆ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้